เซเว่น อีเลฟเว่น ร่วมกับสมาคมแฟรนไชส์ไทย จัดสัมมนาใหญ่ประจำปี ไขความสำเร็จสุดยอดธุรกิจแฟรนไชส์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แถลงข่าวพร้อมเผยทิศทางธุรกิจแฟรนไชส์ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีคุณสมจิตลิขิตสถาพร นายกสมาคมแฟรนไชส์ไทย และคุณอนิษฐาธนมิตร รองกรรมการผู้จัดการ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ผู้บริหารเซเว่น อีเลฟเว่น
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
ร้านอิ่มสะดวกของคนไทย ร่วมแถลงข่าวที่ตึกซีพีทาวเวอร์
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถนนสีลม
จริงๆสำหรับงานก็ทำให้งานประสบความสำเร็จ
การจับมือกันของเซเว่น
และอย่างก็เป็น
อีเลฟเว่น และสมาคมแฟรนไชส์ไทยในครั้งนี้
สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นส่วนช่วยรบกวนทุกท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์เราก็เชื่อว่าน่าจะมี
จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์ของประเทศไทย
สนใจเข้ามา นะคะแล้วก็
มีความก้าวหน้าและเติบโตมากขึ้น
จากตัวเลขของเราเนี่ย ที่จะประสบความสำเร็จได้
เนื่องจากทิศทางของธุรกิจแฟรนไชส์ในอนาคต
สิ่งที่สำคัญของที่สุดก็คือเรื่องของชอบไหมอ่ะ
มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
เจอนะคะคือในส่วนนั้นเนี่ยวิทยากรส่วนหนึ่งก็จะเป็น
และคาดว่าจะมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่า ในแต่ละปีเนี่ย
การรวมพลังของทั้งสององค์กร
จะมีคน นะคะ
จะมีการร่วมมือทำอย่างต่อเนื่อง
ก็จะโอนประมาณนี้ค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ตัวเลขบอก
ทั้งนี้เพื่อสร้างเถ้าแก่ยุคใหม่ที่มีใจรักบริการและประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น ไขความสำเร็จสุดยอดธุรกิจแฟรนไชส์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ด้านการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่ผู้ประกอบการ ผู้สนใจเข้าร่วมฟังฟรีในวันพุธที่สิบเก้ามิถุนายน
ส่วนรายเก่าอย่างที่บอกว่าพอทำไปสัก
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป ที่โรงแรมสวิสโซเทล เลอคองคอร์ด รัชดา
นี้มีอย่างที่บอกว่า สามพันเก้าร้อย สาขานะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้นี้ก็เรียนแล้วว่าการขยายแฟรนไชส์เนี่ยก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังสามารถต่อไปได้ปีหนึ่งประมาณ สี่ร้อย สาขาค่ะ ถ้าเทียบกันเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะคะ อัตราการเติบโตแล้วก็การขยายสาขา เพราะว่าปีที่แล้วก็เป้าก็ ใกล้เคียงกันนะคะ การขยายก็ยังไปได้เรื่อยๆ ก็ยังมีคนเข้าสู่ธุรกิจค่ะ ปัจจัยหนุนในส่วนของแฟรนไชส์เราคิดว่าส่วนหนึ่งคงเป็นเรื่องของ ตัวการที่มีสถาบันการเงินนะคะ ให้การสนับสนุน เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจแฟรนไชส์เซเว่นเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินลงทุนนะคะ ทั้งหมด แล้วถึงจะเข้ามาทำได้นะคะ ส่วนหนึ่งเขามีเงินลงทุนแค่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็สามารถกู้แบงค์ได้โดยลักษณะของการกู้แบงค์เนี่ยเราก็มีแบงค์ที่จะให้การสนับสนุนเนี่ยหลักๆอยู่ที่สามแบงค์นะคะ ทั้งกสิกรไทยพาณิชย์นะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน เขาสามารถที่จะลงทุนโดยที่เหมือนกับว่าธุรกิจเซเว่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ค้ำประกันที่จะทำให้เห็นว่าเขามีรายได้อย่างต่อเนื่องที่จะสามารถผ่อนแบงค์ได้นะ ก็ไม่ต้องเอาหลักทรัพย์อะไรมาเลย ก็สามารถมีเงินลงทุนที่จะมาขยายสาขากับเราได้
แล้วระยะคืนทุนนี่นาน
ในส่วนบุคลากรจริงๆต้องบอกว่าเป็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะปีที่แล้วนะคะ ในในค้าปลีกเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าปัญหาบุคลากรเนี่ยมีมาตลอดนะคะ ทีนี้ก็ ทุกคนก็ต้องพยายาม สิ่งหนึ่งที่เราบอกกับแฟรนไชส์ซีทุกคนก็คือว่าทุกคนก็ต้องไปดูว่าจะดูแลรักษาบุคลากรของตัวเองอย่างไรนะคะ เป็นเน้นเรื่องของการที่รักษาบุคลากรเก่าให้คงอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคนเก่าอยู่เนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็จะไม่ขาดคนก็ไม่จำเป็นต้องรับคนใหม่นะในเราก็ไป support เรื่องของการอบรม เรื่องของการให้ความรู้ในการดูแลเรื่องของบุคลากรเพื่อให้คนเนี่ยอยู่กับเราได้นาน เราก็จะไปเน้นในส่วนตรงนั้นที่ช่วยเหลือนะคะ